สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาห้วยปลาไผ่ครับพี่น้อง มาใส่เบ็ดห้วยปลาไผ่หมอง ปลาหก จอกแหนได้หลายนี่แหละครับมื้อนี้สิพามาล่องไม้นี่ครับหลังจาก <laughs> หมองนี่เฮาบ่ได้มาใส่โดนแล้วก็ แหนหนาตึ๊บเลยครับจอกแหนหนาตึ๊บเลย <laughs> มันมีช่องให้ปลาขึ้นมาหายใจเลยเดี๋ยวก็สิ ครับผมมาปักเบ็ดน้ำกันก็ได้เบ็ดขั้นมาคือเก่าแล้วครับพี่น้องมันนี้ มันนี่เปลี่ยนหมากเบ็ดใหม่น้ำ เห็ดเบ็ดใหม่มาลองพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ <laughs> ช่วงนี้โอ้ยฝนก็ ตกครับพี่น้องแต่ว่า อย่าว่าตกเถอะผมบ่เอิ้นฝนนะครับผมเอิ้นน้ำหมอกโอ้ยคอยแห้งครับพี่น้องเอ้ย น้ำให้หน้ากับผมมี ฝนแบบว่าทางอื่นเขาเจ้าแห้งแห้งทางนี้ แรงครับอีหลีครับพี่น้องผมก็เงืดขึ้นกันแหละครับโอ้ยฝน ตกค่อยค่อยตกลิ้นนะครับพี่น้องก็เอ้า ก็ดีก็บ่ตกครับพี่น้องเพราะได้ซุ่มได้หยังเขาก็เขียวขึ้นมาจังหน่อยนะ รอดตายล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้มีน้ำครับพี่น้องน้ำก็ยังแห้งคือเก่าอยู่นะครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยกันครับ ไปครับ เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยจอกจอกเขาเอิ้นจอกเหนีย มันเป็นจอกเป็นอันนี้ เห็นลอยอยู่เหนือน้ำ ครับผมมันนี่ ใส่เดือนเฮา นี่ครับผม คดคดแบบแบบ คดคดสีเลย สิเป็นจังไดครับนี่ หนาแห้งพี่น้อง พยายามออกโล่งครับเอินปลามากก่อน ดีดนิ้วนี่เอินปลาได้พี่น้อง ดีดน้ำเอินปลากัน จิกหน่อยมันหลายเลยพี่น้อง
เอาพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดไปเรื่อยๆแล้วจึงถามมาลุ้นผลงานกันครับ
สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมก็มื้อนี้อากาศดีๆนะครับพี่น้องก็ เมื่อคืนมีฝนตกนะครับแต่ว่าก็ตก บ่โดนครับตกแห้งเติบอยู่ บ่ถึงสิบนาทีดอกครับพี่น้องโอ้ยฝนไหม <laughs> จะเป็นล่าประมาณแบบว่า แปดนาทีนี่แหละคือ แล้วก็เป็นฝนลิ่นครับ ครับเช้านี้เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งเบ็ดกันครับว่าห้วยป่าไผ่สิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งฟังนี่ก่อนเด้อครับ เงียบเลยครับ หลังนี้ก็เงียบ โอ้ย ไม่เงียบแต่พี่น้อง เฮ้ยหลังนี้มีดึงด้วยครับ หลังนี้มีดึงพี่น้อง หลังนี้มีดึงครับ นั่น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  นั่นครับผม โอ้ยเห็นหนวดแล้วเห็นหนวดแล้ว น่าจะเป็นปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกโอ้ย ดุกน้ำคุณครับพี่น้องเหลืองงามเลย สวยๆ หลังนี้บ่มีครับ ปลามันอยากออกให้หน้าแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำบ่มีให้หน้า ครับผมหลังนี้ก็เงียบ ส่วนใหญ่สิไปทางนิ่งได้ครับพี่น้อง เบิ่งครับมีแต่จอกเนี่ยนะตึบเลย เบ็ดเท่ากันนิ่งแห้ง <laughs> นั่นก็นิ่งครับพี่น้องนะครับ นิ่งเลี่ยนหลานเลย นั่งนี่คือจังติ้งติ่งได้พี่น้องนั่นน่ะ สายคือจังติ้งติ่งเงี้ยคือติ่งคอยแท้ ติ่งคอยแห้งพี่น้อง หืม ปลา ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม โอ้ยตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่พี่น้องมึงปลาเสี่ยมไหม อือหือ ปลาของเสียบตัวนี้พี่น้อง <laughs> เอาเอา กินบ่ดีปานใดพี่น้อง กินบ่ดีปานใดตัวนี่ พี่น้อง หลังนี้มีปลาดินเด้ หลังนี้มีปลาดินเด้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับปลาหยัง ได้ยินเสียงมันดิน โอ้ พี่น้อง โถ่เบิ่งเด้อครับผม เห็นบ่ครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งครับผมปลาดุก เอ้ยปลาดุกตัวนี้ไหม เบิ่งครับโอ้ย หลังมันคือเป็น บาดพี่น้อง ยักษ์ใหญ่เลย ยักษ์ใหญ่เลยครับผมยักษ์ใหญ่เลย ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห มึงครับ หืม บักใหญ่เลยครับตัวนี้ มึงพี่น้องมึงความใหญ่ของเขา จักใหญ่บ่ใหญ่ได้ผม ผมสิเบิ่ง อุ๊ย ผมสิจับอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งครับผมเบิ่งเบิ่ง เบิ่งกับมือ แต่ว่าป่ามันคือเป็นแผลพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งกับมือกับแขน แผลมันอันนี้บอกพี่น้องแผลมันอาจจะ กัดกันบ่แย่งเจ้าถิ่นบ่มันใหญ่คัก เอา เก็บก่อนครับ ปลาเสียมคือบ่ได้ตัวใหญ่ซ้ำนี่นะพี่น้อง โอ้ปลาดุกไหมตัวใหญ่แห้ง เจ้าวัง โอ้ย เดี๋ยวเพิ่มมาพี่น้อง หลังนี้มีดินด้วยครับพี่น้อง มันดินคอยแต่ ปลาอย่างน้อ โอ้โห โอ้ <laughs> เอ๊ะ ปลา กระสงครับพี่น้องปลากระสงหรือปลาไอ้ ปลาค่อยขา หรืออีกอย่างหนึ่งก็ปลาจนครับพี่น้อง ครับผม ตัวปลาใหญ่ปานใดแต่อ้วนตับดี หลังนี้ก็เงียบครับ บ่พอตัวใหญ่อีกบ่พี่น้อง หลังนี้ก็นิ่ง นี่คือจังมี สายตึงๆเด้อครับ โอ้ เอาละครับพี่น้อง มีโต ปลาคอครับ ครับผมปลาคอกับ หลุนปนนะครับพี่น้อง นี่เป็นจังไดล่ะ เงียบครับ เงียบกิ๊บครับ เบ็ดเฮาเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ ปลาเฮา นี่แหละครับผม หมายเฮาโอ้โห จอกแหนหนาตึ๊บเลย สุดยอดเลยครับ ว่าว่ามันโมเมนน้ำนะครับเลี้ยวไปเขียว <laughs> ว่ามันเดินหญ้า อ่ะไปเบิ่งปลาเฮาครับว่า มีปลายังไงมันเนี่ย นี่คือปลาเฮาพี่น้องโอ้โห ปลาดุกนี่น่าสิเครื่องโลดิพี่น้อง น่าสิหาขีดได้อยู่ปลาดุกตัวใหญ่แห้ง ปลาดุกเจ้าถิ่นครับ ครับผม หาโตนะครับมันนี่ นี่ครับผลงานเฮาหมดนี่ โอ้ ได้การอยู่ครับพี่น้องก็ได้บักหยักใหญ่มานำตัวหนึ่ง กันนี่ครับผม หวยปลาไผ่เฮา ก็มาย่ำใดก็บ่ค่อยผิดหวังหรอกครับพี่น้องก็ได้หน่อยได้หลายตัวหน่อยตัวใหญ่ก็แล้วต้องสิกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาหลากหลายอยู่ครับก็ กินบ่ดีปานใดครับพี่น้องผมว่าแหนมันหลายคือจังใดบุนี่ ก็ช่วงนี้ก็ ปลากินเบ็ดบ่ดีครับปลาถ่าฝนถ่าออกให้หน้าครับพี่น้องมันออกบ่ได้บ่มีน้ำก็มันก็แล่นห้นอยู่นะนี่ล่ะ ปีนี้น้ำให้หน้าจักสิมีบ่มีนะครับพี่น้องโอ้มีมีอยู่ช่วงนึงมันแห้งไปแล้วครับพี่น้องเอาปลาขอนไปแล้ว ก็ปลาจักสิได้แพร่บ่ได้แพร่นะปีนี้มันแล้งหลาย ฝนตกอยู่ครับแต่ว่า ตกบ่แห้ง ก็มีเมื่อคืนน่ะแห้งแห้งอยู่แต่ว่ามัน ข้าวเดียวครับพี่น้องโอ้เสียดาย หลังจากนั้นก็ตกลิ้นอ่ะ นี่แหละครับผม มาหาอยู่หากินใส่เบ็ดน้ำกันพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับ อย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิ่งไม่ยังกะทารุณทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ